หัดค่ะเสียงดีจังเจ้าแก้วเสียงดีจังเจ้าแก้วคนสวย เนี่ยหญิงมาใส่บาตรวันพฤหัสค่ะวันนี้มีข้าวคั่วสงขลาค่ะ ก็มีหมูผัดหวานมีข้าวเปล่ามีแกงคั่วไก่หน่อไม้ มีขนมข้าวเปียกเหนียวดำน้ำกะทิค่ะ ก็มีข้าวเกรียบกุ้งโรยเพื่อนแล้วก็มี ขนมหน้าไข่ขนมหน้าไข่แล้วก็มีขนม หม้อแกงค่ะแล้วก็มีขนมคนเอ่อขนมตัวแรกอันเนี้ย หญิงเจอทุกวันหญิงก็เอามาทุกวันนะคะเพื่อนๆอร่อยไม่อร่อยต้องลองมาชิมดูค่ะ แล้วก็มีดีน่าไลเบอรี่มีข้าวเหนียวหมู ก็มีเล็กตาซอยนะคะแบบน้ำตาลน้อยน้ำเปล่าแล้วก็แครกเกอร์มอลทีสนะคะรสสาหร่ายนี่ซื้อมาเยอะใส่ได้ทุกวันค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะเพื่อนๆไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยมีกินมีใช้ตลอดมั่งมีสีสุขบุญรักษาค่ะ ไปค่ะไปใส่บาตรกันเลย เออโอ้จะไปตามมาใส่บาตรตรงตาสอนแก้มเหมือนเดิมค่ะข้าวคั่วนะคะ หมูหวานข้าวเปล่า ข้าวเหนียวหมูข้าวคั่ว ข้าวเกรียบเหนียวดำหน้าไรเบอรี่ ตัวแรกแม่ชอบ ป้าแดงค่ะ หญิงไปใส่บาตรเสร็จนะคะแล้วหญิงเอาอาหารบางทีเอาอาหารไปให้เด็กๆที่กรมหลวงก่อนแล้วหญิงมาเดินขึ้นเขา แล้วก็ เนี่ยค่ะแล้วป้าแดงมาจอดไว้ตรงเนี้ยทุกวันนะคะป้าแดงก็รอหญิงอยู่ตีนเขาทุกวันนั่นแหละค่ะเพื่อนๆแล้วหญิงก็เลยเดินขึ้น ขึ้นเที่ยวเดียวเท่านั้นแหละค่ะขึ้นเนี่ยขึ้นเขาแล้วก็ลง ถ้ามีแรงก็ถึงสองสามเที่ยว <laughs> อยู่ที่แรงค่ะอันนี้สวนเสรีมีน้ำตกค่ะเพื่อนๆน้ำตกจำลอง สวนเสรีสวนโบราณโบราณของสงขลาบ้านหญิงนะคะ นี่ยังมีเหลือนกยักษ์อยู่ตัวนะ <laughs> ตอนเด็กๆอะเยอะเลยเป็นสัตว์หลายตัวช้าง ม้าวัวควายมีหมด ค่ะค่ะหญิงไปใส่บาตรมาแล้วค่ะนี่หญิงถึงเขาน้อยแล้วค่ะ เชิงเขาน้อยตีนเขาน้อยค่ะข้างหลังหญิงเนี่ยก็สวนเสรีนะคะจะเป็นสวนโบราณโบราณของสงขลา แต่แรกนะคะแต่ก่อนนะต้นไม้ที่เป็นพุ่มเนี่ยเขาตัดเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะมีทุกสัตว์เลยอ่ะเป็นสวนสัตว์เลยค่ะเพื่อนๆ เด็กรุ่นหญิงเนี่ยก็ได้ถ่ายรูปที่สวนนี้กันเกือบทุกคนนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆไปค่ะลุย อนุสาวรีย์ของท่านกรมหลวงลพบุรีราเมศค่ะตรงนี้นะคะเพื่อนๆบนยอดเลย
เก็บเอามาลามาร้อยมาลายสวมในใจพี่ แล้วยายมาลี
นี่ค่ะเพื่อนๆ อนุสาวรีย์ของท่าน อนุสาวรีย์ของท่านกรมหลวงลพบุรีราเมศค่ะอยู่บนยอดเขาน้อย งดงามค่ะเพื่อนๆมาเที่ยวกันสิคะ หญิงจะมาดูต้นพริก <laughs> ออกลูกมั้งยังจะได้เก็บพริก <laughs> เพื่อน บนยอดเขาน้อย มีเปลด้วยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ชิงช้าให้เล่น หิวค่ะ
รักรักรัก ที่ยังรักอยู่เสมอนะจ๊ะ
อุ้ยเพอเพอเพออย่ามาละมาเพอพลาม
แม่งามตามวัยถึงจากเก่าไปก็งาม
อย่ามาลวนลามเพราะเธอที่สามพาช้ำดวงใจ
เข็มม่วงนะคะเพื่อนๆเนี่ย โอ้โห งดงามอือหือ พุทซ้อนโอ้โห หอมค่ะนี่หอมมาถึงนี่เลยที่หญิงยืนถ่ายอยู่นี่ค่ะเพื่อนๆพุทซ้อน โอ้โหหอมมากเพื่อนๆเพื่อนๆดอกยี่โถนี่ก็ผูกพันมาตั้งแต่เด็กนะคะ สมัยยังอยู่อนุบาล ก็จะปลูกอยู่ติดกับ กระดานลื่นนะ <laughs> มาลื่นอ่ะหญิงไปเล่นมาลื่นอยู่โรงเรียนประจำนะโอ้ยหนอนตัวเบ้งๆค่ะดอกยี่โถ
มาทำไมออกไปให้ไกลดีกว่า อย่ามาพูดจาถอยไปถอยไปให้ไกลตัวฉัน มีคนรอ
เช้าเพื่อนๆ อากาศดีนะ เช้าเช้าอากาศดีค่ะ แต่แดดออกเร็วมากค่ะช่วงนี้ แดดออกเร็วมาก พอหญิงมาถึงชานมก็วิ่งมาหาเลยนะคะเพื่อนๆชานมชานมมาลุกมาเร็วชานม ชานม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  ชานม เต้ พี่เต้ไม่เข้าใกล้แม่เลยอะลูกอ่ะเออ น้องชานมเด็กดีเด็กดีของแม่น้องชานม พี่เต้อะ เต้ลุก อืม ขนมปังกรอบ แครกเกอร์มอนคริส ซื้อไว้เยอะๆใส่บาตรด้วยเผื่อชานมลาเต้ด้วยชานมลาเต้ชอบกินขนม ชานมลูก <laughs> ชานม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 แล้วพี่เต้ไปแล้วลูกพี่เต้แท็ก ชาวประมงออกมาหาปลากันค่ะเพื่อนๆ มุ่งหน้าหาปลากันค่ะเพื่อนๆ แต่ตรงนี้ปลาชุมนะคะ ตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาเรียกว่าหัวเขื่อนค่ะเพื่อนๆชาวสงขลามานั่งตกเบ็ดกัน ตกเบ็ดกันตรงนี้นะคะวางเบ็ด เดิมค่ะเพื่อนๆหัวหมูตุ๋นเจ้าประจำ เจ้าประจำค่ะเพื่อนๆกินทุกวันค่ะ ยกเว้นวันวันที่ร้านเขาปิดอ่ะวันพุธร้านเขาปิดค่ะ แต่ถ้าวันร้านเขาไม่ปิดหญิงกินทุกวันค่ะเพื่อนๆ